ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้คงเป็นปัญหาของตัวแทนชมรมพุทธในสถาบันการศึกษา ที่สอบถามมาในโอกาสไปบรรยายอบรม ตามโครงการ ของกรมการศาสนาต่อไป ถามว่าท่านมีความรู้สึกอย่างไรกับ ชาวสันติอโศกวงเล็บโพธิรักษ์เท่าที่สัมผัสมาการปฏิบัติธรรมของเขาเคร่งและมีเนื้อหาสาระมากไม่เห็นว่าจะก่อปัญหาให้กับสังคมเลย คือเรื่องที่มันถูกต้องก็ต้องเป็นความถูกต้องนะครับ แต่ว่าที่มีปัญหานั้นก็มีปัญหาในฐานะเป็นพระ เพราะคณะสงฆ์ก็จะมองในฐานะที่เป็นพระ แล้วกับการปฏิเสธ ธรรมะบางข้อ เช่นว่าวินัยห้ามอวดอุตริมนุสธรรมอย่างเงี้ย แล้วเขาบอกว่าอวดได้ ในขณะที่เขาเป็นพระคณะสงฆ์ก็ดำเนินการให้สละสมณเพศไป แต่เมื่อเขา สละไปแล้ว ก็เป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวอะไร ถ้าเขาปฏิบัติเคร่งครัดจริง ก็เป็นบุญเป็น ประโยชน์แก่เขา แต่ว่าคำว่าเคร่งครัดเนี่ยมันจะต้องเห็นด้วยตัวเอง มันไม่ใช่รูปแฟชั่นโชว์มันไม่ใช่รูปแบบ ก็หมายความมาคล้ายๆกับเราบอกว่าเราป่วยและเราหายจากโรคเนี่ย มันไม่ใช่ดูเฉพาะอาการ แต่ดูเรี่ยวแรงกำสติปัญญาของเราฟื้นคืนมาไหมเรี่ยวแรงเรามีไหมทำงานมีประสิทธิภาพอย่างเดิมไหมอะไรต่างๆต้องตามมานะ จากการที่เราหายป่วยนี่ เพราะการปฏิบัติธรรมะมันมีลักษณะอย่างนั้นมันไม่ใช่มองที่ เพียงตาเห็น แต่มองถึงความต่อเนื่องจากการมีธรรมะของท่านเหล่านั้น อย่างที่โบราณนั้นพูดว่ากรรมฐานขี้โกรธสันโดษขี้ขออย่างเงี้ย คือแสดงมันมีภาวะที่ขัดแย้งกันอยู่ในการปฏิญาณสถานะของตนเอง บอกว่าเป็นผู้เจริญกรรมฐานแต่เอ๊ะทำไมขี้โกรธล่ะ เพราะกรรมฐานมันสงบพยาบาทได้สงบโกธะได้ แต่ท่านบอกว่าท่านเป็นกรรมฐานแต่ท่านยังขี้โกรธ ก็แสดงว่าท่านต้องเป็นได้อย่างเดียว การที่ท่านขี้โกรธแสดงว่าท่านไม่ได้อารมณ์กรรมฐาน ถ้าท่านได้อารมณ์กรรมฐานจริงท่านต้องไม่ขี้โกรธ หรือว่าสันโดษขี้ขอในสันโดษมันยินใดยินดีตามที่ตนมีตามที่ตนได้ใจไม่กระสันอยาก ที่จะตอบสนองความต้องการของตัวเองจนไม่รู้ว่า ความเหมาะความควรมันอยู่ตรงไหน ไอ้อย่างนี้ก็แสดงว่าขัดแย้งกัน คือถ้าท่านสันโดษจริงๆท่านไม่คนต้องไม่เป็นคนชอบขอนั้นขอนี้ขอโน้น แต่การที่ทนเป็นคนชอบขอจนท่านใช้คำว่าขี้ขออย่างเงี้ยก็แสดงว่าขอเยอะเลยเกิด ก็หมายความว่าท่านไม่สันโดษ การปฏิบัติธรรมะอย่าไปตัดสินโดยความรู้สึกนะฮะ พระเจ้าทรงวางหลักเอาไว้ว่าความเป็นผู้มีศีลจะรู้ได้ว่ามีจริงหรือไม่มีจริง ต้องอาศัยการอยู่ร่วมกัน และต้องอยู่ร่วมกันนานๆในขณะเดียวกันในขณะที่อยู่ร่วมกันนั้นแหละมันต้องมีการสังเกตมีการตรวจสอบมีการพินิจพิจารณาจึงรู้ ถ้าไม่สังเกตไม่ตรวจสอบไม่พิจารณาก็จะไม่รู้ เพราะส่วนดีเราก็ยกย่องคืออย่าลืมว่าคณะสงฆ์ไม่ได้ติดใจอะไรใคร ก็เป็นการชี้บอกให้ แต่ว่าตอนนั้นเขาบวชเป็นพระมาถูกต้อง แล้วก็เป็นการปฏิบัติที่ขาดต่อกฎเกณฑ์ซึ่งเป็นวินัยนะเป็นวินัยที่พระเจ้าทรงบัญญัติไว้ ที่บางครั้งมาเป็นปัญหาที่จะต้องทำความเข้าใจ อย่างเช่นเราไปโรงพยาบาลนางพยาบาลก็จะฉีดยาให้ก็จะทำให้เราบอกว่า ทำไม่ได้ มันไม่ใช่ไม่ให้ทำแต่ว่าวินัยเขาห้ามไว้ คือเราเองเราไม่ได้ติดใจอะไร แต่เมื่อสถานะเราเป็นพระแล้วก็วินัยไม่เปิดโอกาสไม่ให้เราก็ขอร้องเขาก็เท่านั้นเอง มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัว เพราะในการที่ผิดที่ถูกในเรื่องพระวินัยมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะมันไม่ใช่ใช้อารมณ์มันไม่ใช่ความคิดตัวเอง แต่เป็นการพูดกันในแง่ของพระวินัย แล้วก็ท่านเหล่านั้นก็เป็นผู้รับผิดชอบ ต่อพระพุทธศาสนา มีอำนาจมีหน้าที่ เราก็ต้องปฏิบัติไปตามอำนาจหน้าที่ แต่เมื่อท่านสละสมณเพศก็จบ ก็ไม่มีในการติดตามอะไร โดยก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เขาจะเป็นยังไงสมมติว่าเป็นอะไรก็เป็นเรื่องของเขานะ ข้อต่อไปถามว่า ขอความกระจ่างในเรื่องของศาสนภัย สองประเด็นนะฮะบอกว่าภัยจากศาสนาหรือลัทธิอื่น ภัยจากพุทธด้วยกันเอง คือศาสนานี่มันเป็นสังขารชนิดหนึ่ง เราจะไปติดใจนะฮะว่าสังขารแล้วจะต้องปลอดโปร่งศาสนาใครจะแตะต้องไม่ได้จะไม่มีภัยไม่มีอันตรายอะไรเป็นไปไม่ได้เลย ศาสนาทุกศาสนามีภัยทั้งนั้น เพราะงั้นในอุดมการณ์ของศาสนาแต่ละศาสนา เขาก็มีความเชื่อมั่นในหลักธรรมของเขา ว่าหลักธรรมของเขานั้นสามารถให้ผลสูงสุดแก่มนุษย์ได้ตามความเชื่อถือของเขา ศาสนาที่มีเทพเจ้าก็ถือว่าผลสูงสุดที่มนุษย์ควร คำนึงเป็นพิเศษก็คือการเข้าไปอยู่ร่วมกับพระผู้เป็นเจ้าเข้าไปรวมหรือเข้าไปร่วมหรือเข้าไปรับใช้ใกล้ชิดก็แล้วแต่นะฮะ เขาก็มุ่งสอน ให้คนเนี่ย พยายามประพฤติปฏิบัติเพื่อดำเนินไปสู่ตรงนั้น ของพุทธนั้นสอนตามกำลังความสามารถคือคนจะเอาสวรรค์ก็ได้จะเอามนุษย์ก็ได้จะเอาพรหมก็ได้ก็ตายขึ้นไปลำดับแล้วจนถึงมรรคผลนิพพาน เปิด โอกาสกว้างให้คนได้ใช้ศักยภาพของตัวเอง เพราะเราเห็นว่าเวลาเราสอนคนอื่นก็กระเทือนนะฮะเพราะมีคนกลับมานับถือพุทธ แต่บางทีศาสนาอื่นเขาสอนก็เผยแผ่คนของเราก็กลับไปถือศาสนาเขา เพราะต้องมองกันด้วยความเป็นธรรมที่จริงมันก็เป็นภัยซึ่งกันและกัน ตามความรู้สึกของศาสนาเหล่านั้น หมายความว่าเช่นบางคนในศาสนาคริสต์เปลี่ยนมาเป็นพุทธอย่างเงี้ยเคยชาวคริสต์ก็รู้สึกว่าศาสนาพุทธเป็นภัยต่อเขา แต่ว่าเวลา พุทธกลับไปเป็นคริสต์เราก็ถือว่าคริสต์เป็นอันตรายต่อศาสนา ซึ่งถ้าคิดอย่างนี้ก็ค่อนข้างจะยุ่งนะฮะ แต่ว่าที่เราพูดถึงเป็นภัยเนี่ยหมายความมีความจงใจ มีความจงใจมีเป้าหมายมีหลักการมีวิธีการมีกำเนิดงานมีเงื่อนเวลากำหนดเอาไว้ ที่เราปรารภเรื่องศาสนาภัยเพราะว่าคริสต์เขามีแผนจากสมัชชาวาติกันเขาซิ่งทู เรื่องพ.ศ. 2507เนี่ยนะฮะก็เสร็จก็เริ่มจาก505ทำที่วาติกัน เวลาตั้ง3 ปีแล้วก็มติเหล่านั้นนะมันออกมา ในหนังสือบุญเลจินเป็นวารสารแถลงกิจของเขา ก็เป็นเอกสารของเขาที่เราไปศึกษาค้นคว้ามานะฮะ แล้วก็สังเกตจากพฤติกรรมติดตามมาเราจะเห็นว่าก็ดำเนินงานมาตั้งแต่พ.ศ. 2508 เราก็เพิ่งพูดเมื่อพ.ศ. 2524 เกิดมากองศึกษาติดตามสังเกตความผิดปกติอะไรต่างๆออกมาแล้วก็ในที่สุดก็พูดชี้แจงกัน การดำเนินงานของเขาดำเนินไปเลยแต่อย่ามากระทำย่ำยีเรา อย่ามาบิดเบือนเราอย่ามาใส่ร้ายเราไม่ใช่เอาพระพุทธเจ้าไปเป็นประกาศกของเขาเอาพระธรรมว่าพระเจ้าส่งมาให้พระพุทธเจ้าเปิดเผยแก่โลก เอาพระสงฆ์เอาตำแหน่งต่างๆของพระสงฆ์ไปเป็นตำแหน่งตัวเองอย่างนี้อันนี้คือไม่ยุติธรรม แต่ว่าการกระทำเหล่านี้ถ้าเผยแผ่ศาสนาตามปกติ แล้วก็เหมือนกับการขายของในตลาด ของชนิดเดียวกัน ก็เปิดโอกาสให้ผู้ซื้อเขาเลือกซื้อเอง ถ้าอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นธรรม แล้วก็ สมมติว่าชาวพุทธจะไปเข้ารีตเป็นคริสต์มันก็เป็นความสมัครใจของเขาเป็นสิทธิของเขาชาวคริสต์จะเข้ามาเป็นพุทธโดยศรัทธาเลื่อมใสก็เป็นสิทธิของเขาเราต้องเคารพสิทธิของกันและกัน เพราะประเด็นที่เขาถือว่ามีปัญหาก็คือบิดเบือน นะบิดเบือนโดยกระเทาะอย่างยิ่งคือกระทำย่ำยีต่อพระรัตนตรัยเราเพราะนั้นเอง เวลานี้ก็ยังมีอยู่นะเอกสารต่างๆก็ยังมีอยู่เยอะ ส่วนใหญ่ที่เด่นชัดก็คงเป็นคริสต์อยู่ ส่วนศาสนาอิสลามที่จริงก็ คนเราก็ไปสมัครใจพอใจ ไปแต่งงานกับเขาเองไปยอมรับเงื่อนไขต่างๆก็เองก็เป็นเรื่องสิทธิของเขา แต่ว่าการกระทำในลักษณะที่รุนแรงเนี่ยเราก็ไม่ค่อยเจอ ว่ามันมีการปฏิบัติการไปกระทำย่ำยีต่อพระรัตนตรัยของเราเนี่ยเราก็ไม่เจอ และถ้าเรามองกันด้วยความ บริสุทธิ์ใจพอสมควรนะฮะ เราเห็นว่า พระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยสงฆ์สองฉบับ มาสำเร็จได้ในขณะที่ประธานรัฐสภาเป็นอิสลาม ประธานกรรมาธิการศาสนาศิลปวัฒนธรรมเป็นอิสลามก็ถือว่าเป็นจังหวะที่แปลกเหมือนกัน ก็เป็นเรื่องที่น่าคิด แต่นี้ก็ตามอาตมาเองยังมองว่า ศาสนาควรเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ ของมนุษยชาติแล้วเคารพ ความเชื่อของกันและกันและไม่คิดจะแย่งชิงศาสนิกของกันและกัน พุทธจะช่วยคริสต์ก็ช่วยในฐานะที่เป็นคริสต์ อิสลามช่วยพุทธก็ช่วยในฐานะที่เป็นพุทธ พุทธช่วยอิสลามก็ช่วยในฐานะที่เป็นอิสลาม ก็นั่นก็คือหลักการอยู่ร่วมกันฉันมิตร มันเป็นการพิสูจน์ว่าผู้นำทางศาสนาทุกศาสนานั้นมีธรรมะ เพราะถ้าไปทะเลาะกันไปโจมตีกันมันก็แบบเด็กๆอ่ะ ก็ไร้สาระ ก็แสดงว่าจิตวิญญาณตัวเองไม่ได้พัฒนาอะไรและจะมานำพาจิตวิญญาณของคนอื่นได้ยังไง ทีนี้ปัญหาสำคัญของเราเนี่ยมัน อยู่ที่อันตรายภายใน ที่สำคัญอย่างยิ่งเวลานี้เราจะเห็นว่ามันมีความแตกต่างแล้วก็มีความแปลกแยกมีความแบ่งแยกในสังคมพุทธมีค่อนข้างสูง ปัญหาสำคัญอยู่ที่เรื่องของการศึกษา การศึกษาเรียนรู้ในเรื่องเดียวกันเนี่ยเข้าใจไม่ตรงกัน แล้วก็ต่างคนต่างก็ใช้ความคิดของตัวเองเป็นแนวอัตวิสัยไปวินิจฉัยไปตัดสิน แล้วก็นำไปเผยแผ่บางทีก็ไปเหมือนกับขับรถถังชนพระพุทธเจ้าเลย มันก็เกิดเป็นปัญหาในด้านของทิฏฐิคือความเห็นไม่ตรงกันก็เกิดขัดแย้งกัน อีกแง่หนึ่งก็เกิดจากการปฏิบัติในธรรมวินัยเนี่ย ยิ่งหย่อนไม่เหมือนกัน เรื่องบางเรื่องเนี่ย เป็นในว่าอย่างหนึ่งไปปฏิบัติอย่างหนึ่ง แล้วก็ในที่สุดมันก็เกิดเป็นปัญหาที่รังเกียจกัน ถึงว่ากันตามความเป็นจริงนะฮะคือ ในแง่ของผู้ปฏิบัติธรรมแล้วแม้เพื่อนฝูงจะปฏิบัติไม่ได้เราก็ต้องเมตตาสงสารเขา อนุเคราะห์ต่อเขา ก็พยายามชี้แนะบอกกล่าวแม้จะโจทย์อาบัติเนี่ยนะเราก็โจทย์เขาด้วยเมตตา ปรารถนาดีที่มุ่งให้เขาทำตนให้ถูกต้อง ในฐานะที่เป็นผู้บวชเข้ามาและเรามีปัญหาเพื่อนตักเตือนว่ากล่าวก็ว่ากล่าวกันไป แต่ปัญหาเวลานี้มันเป็นปัญหาเป็นระดับองค์กรไปเลย มีปัญหาในภาคของการบริหาร พระศาสนา มีปัญหาในภาคของการเผยแผ่มีปัญหาในภาคของการปฏิบัติ มีปัญหาในการยกย่องในการตำหนิ มันก็มีเงื่อนไขปัจจัยตลอดถึงกระแสหายนะธรรมที่มาจากต่างแดน แล้วพระเราเองก็ บางทีก็รู้ไม่เท่าทัน ต่อกระแสสื่อเหล่านั้น แล้วก็ตกเป็นเครื่องมือ หรือบางทีก็หลงประเด็นหลงทาง มันก็นำไปสู่ปัญหาต่างๆอีกเป็นอย่างมาก แต่ลักษณะอย่างนี้ที่จริงมันก็มีอยู่เรื่อยนะมีอยู่ตลอด เพียงแต่ว่า มันถึงคราวที่จะต้องปรับองค์กรให้เข้มแข็ง แต่ไม่ใช่ปรับโดยอาศัยกฎหมายที่ชาวบ้านซึ่งใช้กิเลสใช้อารมณ์ร่างขึ้น ว่าที่จริงเนี่ยพระราชบัญญัติกับพระธรรมวินัยมันพิสูจน์ตัวเองมาตลอด พระธรรมวินัยพิสูจน์ตัวเองมา 2,445 ปี 44 ปีเอา โดยไม่มีกฎหมายเลยและนำพาศาสนาข้ามน้ำข้ามทะเลมาได้ กฎหมายเข้ามาแทรกอยู่ใน100 กว่าปีเท่านั้นเองนะพ.ศ. 2445 รศ. 121เนี่ยแล้วก็ป่วนยุ่งอยู่เรื่อยตลอดเลย เพราะอะไรเพราะมันมีวิธีคิดแบบชาวบ้าน มันใช้กิเลสมันใช้อารมณ์มันใช้อำนาจ แล้วก็ขาดความรับผิดชอบ พระเองรับแต่งตั้งเป็นอะไรก็ยังอยู่ในแนวบินบางสังสวดเป็นหลัก ความใส่ใจที่จะดูแลบริหารกิจการพระศาสนามันก็หย่อน ปัญหาจึงเกิดจากภาคของการบริหาร แล้วก็สืบต่อมาจากภาคการศึกษาอบรม แล้วก็การเผยแผ่ก็สรุปว่า มันรวนไปทั้งระบบ ซึ่ง จะต้องตื่นตัวขึ้นมาแล้วก็แก้ไขเรื่องเหล่านี้ที่จริงก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาประการหนึ่งเหมือนกัน ผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจะมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี